นี่ก็สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็สิมาต้มไส้หมูจ้านี่ เป็นไส้ตันต้มเฮ็ดน้ำจิ้มนี่ล่ะจ้า ก็ล้างน้ำสะอาดแล้วล้างสี่หาน้ำพุ่นละจ้านี่ก็สิเอาไปต้มก่อนจ้า ใบมะกรูดขิงไข่จ้า ใส่ต้มน้ำใส่กระเทียมน้ำจ้านี่ เหลือช้อนหนึ่งจ้านี่ นี่ก็ใส่หมู ไส้ตันเด้อจ้านี่ใส่ต้มก่อน ปิดฝาไว้ก่อนจ้านี่ไว้มันเดือดให้มันสุกก่อนจัง ให้พี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า นี่ก็สุกแล้วจ้า ตอนนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วจ้านี่ไส้หมู ลืมกดท้ายจ้านี่ ไส้หมูมื้อนี้ให้เบิ่งแค่ซ้ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ